ศูนย์รวมความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่งดงามตระการตาด้วยพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ประทับนั่งหน้ามหาเจดีย์ที่นี่คือวัดปากน้ำภาษีเจริญในกรุงเทพมหานครของเรานี่เองครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้คนเที่ยวเป็นนะครับพาทุกท่านครับมาที่วัดปากน้ำภาษีเจริญครับคุณผู้ชมวัดที่นี่สวยงามมากๆครับอลังการไปด้วยพระพุทธรูปองค์ขนาดใหญ่ด้านหลังครับ อันดับต้นๆของเมืองไทยทีเดียวแล้วก็บรรยากาศในวัดก็สวยงามมากๆครับวันนี้มาชมกันครับ วัดปากน้ำภาษีเจริญแห่งนี้คือวัดเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาและเป็นศาสนสถานสำคัญทางพระพุทธศาสนาของบ้านเราครับมีความเจริญรุ่งเรืองมาในทุกช่วงเวลาที่ผ่านมากว่าสามร้อยปีด้วยแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนและที่โดดเด่นชัดเจนที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศได้ประจักษ์มากขึ้นก็คือในยุคของพระเทพมงคลมุนีหรือหลวงพ่อสดที่ทุกคนเรียกกันโดยทั่วไปนะครับปัจจุบันนี้ที่นี่ไม่ได้เป็นแค่วัดที่สำคัญแต่ยังกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางศาสนาและวัฒนธรรมที่โด่งดังไปทั่วโลกหรือจะเป็นสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ที่สะดุดตาเห็นมาแต่ไกลๆทั้งพระองค์ใหญ่องค์นี้ที่มีพระนามว่าพระพุทธธรรมกายเทพมงคลที่มีความสูงถึงหกสิบเก้าเมตรด้านหลังของพระองค์ใหญ่ยังเป็นมหาเจดีย์มหาราชมงคลที่มีความสูงกว่าแปดสิบเมตรภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระอัฐิของพระเกจิอาจารย์มากมายพร้อมทั้งยังมีพิพิธภัณฑ์พระพุทธรูปโบราณและวัตถุโบราณที่ทางวัดเก็บรักษาเอาไว้มาเป็นอย่างดีตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาออกมาจัดแสดงให้ได้สักการะเยี่ยมชมกันนะครับ เมื่อกราบพระขอพรทำบุญด้านล่างเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมก็สามารถเดินขึ้นมาบนมหาเจดีย์ครับที่นี่คือมหาเจดีย์ราชมงคลนะครับมีความสูงกว่าแปดสิบเมตรนะครับขึ้นมาด้านบนถึงชั้นห้านะครับแล้วก็จะมีพิพิธภัณฑ์ด้านในด้วยนะครับและเราก็จะเห็นบรรยากาศวิวรอบๆแบบนี้ครับนี่ครับพระองค์ใหญ่ครับพระพุทธธรรมกายเทพมงคลนะครับองค์ที่มีความสูงกว่าหกสิบเก้าเมตรเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ใหญ่มากๆทีเดียวส่วนอื่นๆนะครับบนเจดีย์แห่งนี้ก็สามารถเห็นทิวทัศน์ของกรุงเทพของเราได้อย่างสวยงามรอบด้านเลยครับ และในพระอุโบสถยังประดิษฐานพระพุทธรูปที่เก่าแก่อันเป็นพระประธานของวัดตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา นั่นคือพระพุทธมหามงคลที่มีความงดงามเป็นอย่างมาก ส่วนสังขารของพระมงคลเทพมุนี หรือหลวงพ่อสดจันทสาโร ก็ยังคงอยู่ให้ได้เข้าไปกราบสักการะบูชาเช่นเดิมครับ
ได้ทำบุญเข้าวัดเข้าวาในวัดที่มีบรรยากาศสวยงามแบบนี้ รับรองว่าอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็อิ่มบุญอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมที่นี่คือวัดปากน้ำภาษีเจริญครับ มีโอกาสเมื่อไหร่ก็มากันนะครับ วันนี้คนเที่ยวเป็นลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ